สวัสดีค่ะทุกคน คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือคนดูใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ในเดือนกรกฎาคม จริงๆเราก็ไม่ได้จำกัดหรอกนะคะ ว่าจะเป็นเดือนไหน เอาเป็นว่า เราก็จะทำเป็นรายเดือนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นหัวข้อแล้วคุณรู้สึกว่ามันอาจจะใช่ดวงของคุณแล้วคุณเข้ามาดูต่อให้ไม่ใช่เดือนกรกฎาคมก็ยังดูได้อยู่นะคะ เอาเป็นว่าตามที่สะดวกเมื่อไหร่เมื่อนั้นเลย เจอคลิปเมื่อไหร่ก็ใช้ได้ เราจะนับราศีตามตะวันตกนะคะ ถ้าคุณไม่ทราบว่าคุณราศีอะไรตามตะวันตก รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเลย แล้วก็คลิปนี้เราดูไม่จำเพาะว่าจะต้องเป็นราศีเกิดเท่านั้น แต่จะเป็นลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ อะไรได้หมดเลยนะคะ จะเป็นวีนัสเป็นอะไรได้หมดเลย ดังนั้นแล้วอย่าไปซีเรียสนะคะว่าจะต้องเป็นแค่ ดาวอาทิตย์อย่างเดียวนะคะ ดูได้หมดเนาะ แล้วก็เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นจะมีไพ่กลับหัวหรือเขาเรียกว่าไพ่ reverse ไพ่ reversal มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใดเนาะ เอาเป็นว่ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนกัน โดยการซื้อไพ่ข้อความ เรามีไพ่ข้อความ3แบบในการจัดจำหน่ายนะคะ คือเป็นไพ่ที่ทางช่องเราทำขึ้นมาเอง จะเป็นภาษาอังกฤษ1สำรับเกี่ยวกับเรื่องความรัก เป็นข้อความที่เขาส่งถึงคุณ แล้วก็ภาษาไทยเป็นข้อความที่เขาส่งถึงคุณเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นข้อความให้กำลังใจจากจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ แล้วก็ทั้ง3สำรับนี้ข้อความจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ จะแตกต่างกันไปเนาะ ดังนั้นถ้าอยากได้ก็รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ โอเค รักกันชอบกันเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าว่า เดือนนี้พลังงานของเราจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างเนาะ ค่ะ ราศีพิจิกที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาพิจิกดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรือว่าดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่คุณมีแล้วเป็นราศีพิจิกนะคะ ดูได้หมดเลย เราเองก็ราศีพิจิกเช่นกัน และมีราศีพิจิกในชาร์ตเกิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราคือพวกเดียวกัน เพราะเราคือพิจิกเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราจะมาอัปเดตความรักของพิจิกกันบ้างว่าเป็นอย่างไร การงานการเงินของพิจิกเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ขอให้ปังๆในฐานะที่เป็นพิจิกเหมือนกันเนาะ ฮึบ มาดูสิใบแรก Three of Wands Reverse ดูเหมือนว่าการรอคอยที่คุณรอคอยมานะคะ ซึ่งไม่ทราบว่ารออะไร กำลังจะจบลงแล้วกำลังจะสิ้นสุดลงเนี่ย อะไรที่ติดติดขัดขัดนะคะ เริ่มจะดีขึ้น Two of Wands Reverse ว้าว <laughs> เดี๋ยวนะ ด้วยความเป็นพิจิกของเรา เราว้าวแรงมาก The Wheel of Fortune วงล้อนำโชค มาแล้วค่ะ ดวงมาแล้วพิจิกเอ้ย มารับทรัพย์กันเร็วๆ ไวๆ Six of Cups นี่ คุณเอ๋ย บอกเลยว่ามันคือดวงที่คุณจะได้รับทรัพย์จริง ๆ จังๆนะคะ ขีดเส้นทางมาเพื่อคุณเลย ดังนั้น เรามาเปิดพลังงานดีๆ เพื่อรับพลังงานดีๆ เข้ามาดีกว่า Ace of Wands Upright การเดินทางหรือความเจริญเติบโตในชีวิตและหน้าที่การงานนะคะ ถ้าไม่ได้เดินทางไปไหนก็หมายถึงความเจริญเติบโตนั่นเอง The Hierophant Reverse เขาบอกว่าลองปรับเปลี่ยนความเชื่อบางสิ่งบางอย่างดู แล้วลองทำสิ่งใหม่ๆ น่าจะ work คุณคะ ความเจริญก้าวหน้ามาสองใบซ้อนเลย ดังนั้นพิจิก อันนี้ถ้าคุณต้องการที่จะไปทำงานทางไกล go inter เหมือนราศีกรกฎนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองมีเยอะเลยทีเดียว เนาะเลิศเอ้า มา มีอะไรอีก Nine of Swords Upright การสื่อสารของคุณนี่แหละที่จะพาคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณอยากจะไปให้ถึง พูดเป็นก็จะได้นะคะ เห็นไหมเนี่ย Page of Cups มีแต่เรื่องการสื่อสารทั้งนั้นเลย เลิศมาก พิจิกเอ้ย พูด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนพูดออกมาแล้วเป็นเงินเป็นทองเนาะ Five of Cups Upright ดูซิ Five of Cups มาทำอะไรเอ่ย มาทำไม The Moon Upright โอเค พิจิก เราจะบอกว่าโดยธรรมชาติของคนราศีพิจิกนะคะทำอะไรก็ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนอยู่แล้ว คนราศีพิจิกจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือไปโพสต์อะไรบน Facebook ก็ต่อเมื่อ คุณต้องการให้สิ่งสิ่งนั้น มันเป็นที่รับรู้ถึงใครบางคน เหมือนเป็นการทำโฆษณาให้ตัวเอง <laughs> เหมือนเป็นการทำ marketing ดังนั้นที่เราต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าคนพิจิกโดยส่วนใหญ่ ไม่ค่อยอยากบอกอะไรให้คนรู้ แต่เวลาถ้าเราโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าเรามีจุดมุ่งหมายในการทำ marketing เป็นการทำโปรโมชั่นบางสิ่งบางอย่างที่เราวางแผนไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเลยตอนนี้พอมาเป็นเรื่องการงานนะคะไพ่บอกว่า คุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าถ้าคุณกระโตกกระตากพูดอะไรมากเกินไปถึงแผนการที่คุณจะทำในอนาคต มันอาจจะทำให้คู่แข่งของคุณหรือบุคคลอื่นๆ รู้ทันเกมของคุณได้ มาถูกทางแล้วนะคะ ดังนั้นเก็บความลึกลับไว้กับตัวไม่ต้องไปบอกคนอื่น แล้วณที่นี้เลยอย่างที่เราบอกคือ ดวงของคุณนะคะ จะมีโชคจริงๆ ซึ่งอาจจะเป็นถูกหวยถูกลอตเตอรี่ อันนี้เป็นไปได้หมด ดังนั้นไพ่บอกว่าไม่ว่าจะได้รับโชคทางไหนก็ตาม อย่าไปเป่าประกาศให้คนรู้ ไม่งั้นคุณจะเสียดายทีหลัง เพราะใครๆก็จะแห่มาขอความช่วยเหลือเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วคนราศีพิจิกจะมีนิสัยเสียอยู่อย่างก็คือ หาความพอดีไม่ได้ เวลาใจดีก็ใจดีเวอร์วังอลังการ เวลาจะใจดำก็ใจดำแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จุดด้อยของตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความพอดี เก็บความรู้สึกดีๆ เก็บสิ่งดีๆที่คุณได้รับไว้กับตัว ไม่งั้นเดี๋ยวใครโผล่เข้ามาคุณก็จะไปใจดีให้เขาอีกนะคะ เพราะมันมีโอกาสสูง เพราะไพ่บอกว่าคุณอาจจะเสียดายในสิ่งที่คุณทำลงไปได้เสมอ เพราะความใจดีของคุณ แล้วก็ถ้าเป็นพิจิกเองที่จะต้องเดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น ในส่วนที่คุณไม่ได้คุ้นเคยกับวัฒนธรรมแห่งนั้น อาจจะไปภาคใต้ภาคเหนืออีสานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่กระทั่งโกอินเตอร์ไปต่างประเทศนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรใด ๆ เลยดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดี หรือถ้าคุณยังไม่ได้ไป แต่คุณมีแผนว่าคุณอยากจะไปต่างประเทศ อาจจะไปพักผ่อนเพื่อที่ไป ปลดปล่อยพลังงานลบๆออก แล้วก็สร้าง passion ใหม่ๆ เพื่อที่จะได้กลับมาสร้างสรรค์ผลงาน ให้มันดีขึ้นในอนาคต อันนี้ก็ได้อีก เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปพักผ่อนก็ไปเลยนะคะ เพราะเท่าที่ดูเรื่องการงานไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ แล้วอย่างที่บอกเหมือนว่าการรอคอยบางสิ่งบางอย่างมันสิ้นสุดลงแล้วดังนั้น อาจจะเป็นโชคลาภที่เริ่มเข้ามาหาคุณ แต่อย่าลืมนะคะว่า โชคลาภเข้ามาในหลายรูปแบบ บางคนไปซื้อหวยถูกหวย บางคนซื้อลอตเตอรี่ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่2เลยก็ว่าไป หรือบางคนอาจจะเหมือนถูกรางวัลที่1จากการทำงานอาจจะได้รับการโปรโมทให้ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้น หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ๆลูกค้าก็มาเป๊ะปังเวอร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วคือมันเป็นได้หลายรูปแบบ เราจะไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นรูปแบบไหน ยิ่งถ้ามาได้ทุกรูปแบบได้ยิ่งดี แต่ณจุดนี้เลยไพ่แนะนำคุณว่าตอนนี้ปากของคุณนะคะ ปากของคุณเนี่ยคำพูดของคุณน่ะศักดิ์สิทธิ์มาก ดังนั้นอย่าไปพูดเรื่องที่ไม่ดี ให้พูดเฉพาะเรื่องที่ดีๆ เข้าตัวเองเช่น เราจะรวย เราจะถูกหวย เราจะได้งานที่มีเงินเยอะๆ เราจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ เราจะมีเงินเยอะมาก อะไรก็ว่าไปที่มันดีๆ ให้พูดแต่เรื่องดีๆ เพราะมันจะเป็นไปตามนั้นนะคะ อาจจะช้าหน่อยในบางคนนะ แต่เท่าที่ดูแล้วจะประสบความสำเร็จ เราขอขัดนิดนึง เราเป็นแบบนี้เลยนะ เราจะเป็นคนที่ไม่พูดเรื่องลบเข้าตัวเอง เราจะเป็นคนที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเรารวย เดี๋ยวเราจะได้ตังค์เยอะ เราจะอย่างงู้นเราจะอย่างนี้ คุณรู้ไหมมันได้จริงๆนะ มันอาจจะไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาช่วยเราหรอกแต่ด้วยความที่เราเหมือนเราสร้างพลังบวกให้ตัวเองนึกออกไหมเอ่ยมันก็จะกลายเป็นว่าพอสร้างเยอะๆเข้าไปกำลังใจในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จมันก็เยอะตาม แล้วเราจะบอกอะไรอยู่อย่างหนึ่ง เราไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยเราซื้อครั้งแรก6ใบค่ะแล้วถูก <laughs> ถูกเฉยเลยครั้งแรกนะคะ ซื้อแล้วถูกรางวัลแบบเกือบเป็นลมอ่ะได้เงินตั้งเยอะเลยตอนนั้นนะ6ใบเพราะฉะนั้นแล้ว บางทีคุณอาจจะมีโชคแบบที่เราเคยมีก็เป็นได้หรือถ้าเคยมีไปแล้วก็อาจจะมีอีกเพราะเท่าที่ดูแล้ว คุณน่าจะไปเจอเรื่องติดๆขัดๆในชีวิตมาค่อนข้างเยอะแล้วถึงเวลาที่จักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะคืนกำไรให้กับคุณบ้าง เพื่อที่คุณจะได้มีสิ่งที่ดีๆ ไปสานต่อแล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆด้วยอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่วันนี้ดีมากๆเลยโชคก้อนใหญ่กำลังจะหล่นมาที่คุณเงินทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะโกอินเตอร์จะไปไหนได้หมดตอนนี้ไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะปรับสภาพอารมณ์ของตัวเองกลับมาจะได้ปลอดโปร่งทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าได้มาแล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ เดี๋ยวคนจะมาเบียดเบียนเนาะเอามาลองดูซิว่า จักรวาลกับสิ่งที่ชาวราศีพิจิกให้ความศรัทธานับถือมีอะไรอยากจะฝากมาบอกบ้างนะคะ5ใบ5ข้อความ ชาวราศีพิจิกมีอะไรที่ควรจะรับรู้ในตอนนี้บ้างอ้าว ว้าวโอเคเขาบอกว่าให้สร้างความสมดุลให้อารมณ์ตัวเองไว้เยอะๆนะคะเพราะว่าเรื่องกรรมเรื่องเวรมันมีอยู่จริงและคุณกำลังจะได้รับกรรมดีๆที่คุณสร้างไว้แต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นราศีพิจิกใจดำที่ไปสร้างกรรมไม่ดีให้คนอื่นไว้คุณก็จะได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เราไม่แช่งใครนะเราแค่พูดตามความจริงเนาะแต่ขอให้เป็นสิ่งดีๆจากสิ่งดีๆที่คุณทำนะคะ แม่มีอะไรมาอีก แล้วก็อย่าไปเอาอารมณ์ของคนอื่นพฤติกรรมแย่ๆของคนอื่นมาเป็นอารมณ์โอ้อันนี้เหมือนบอกตัวเองเลยช่วงนี้เราเป็นนะ เราจะไปหงุดหงิดจากพฤติกรรมของคนอื่นแล้วมันทำให้เราเกิดความรู้สึกขุ่นมัวกับตัวเองซึ่งมันไม่ดีเลยดังนั้น ปล่อยวางนะคะปล่อยเลยเขาจะไปสร้างอะไรก็ปล่อยวางไปไม่ต้องไปสนใจเนาะ มันหงุดหงิดเสียเวลาเปล่าๆแล้วก็ตัวคุณเองนะคะกำลังจะได้ยกระดับชีวิตไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นและก็ดีขึ้นด้วย ว้าวเลิศมาก เอ๊ะมันมีราศีอีกอันนึงนะเราจำไม่ได้ว่าอันไหนที่ว่าได้รับโชคก้อนใหญ่เหมือนกันคุณลองไปดูนะถ้าคุณมีชาร์ตเกิดในราศีนั้นลองดูด้วยก็ได้นะคะมันจะได้คูณ2เข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ถ้าว่างๆก็ลองทำสมาธิดูถ้าไม่มีเวลานั่งสมาธิก็นั่งเฉยๆถักทำนู่นทำนี่นั่งเฉยๆก็ ลองทำสมาธิดูไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งสมาธิแบบเป๊ะๆเลยก็ได้นะคะยังพอได้อยู่เนาะใบสุดท้าย โอ้ยเขาสร้างอะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ <laughs> แล้วก็ให้เลือกความรักนะคะ อย่าเลือกความกลัว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไพ่บอกแบบนี้แสดงว่า คุณอาจจะมีความกังวลอยู่ในใจลึกๆว่าตัวคุณเอง เอ๊ะมีใครรักเราบ้างไหมหรือเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ ดังนั้นถ้าเขาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์แล้วเราไปกังวลตรงนี้กลัวตรงนี้ตัดเขาทิ้งนะคะ เลือกเฉพาะคนที่เขารักเราก็พอเนาะ มาถึงตรงนี้ละไหนๆก็เป็นเรื่องความรักแล้ว มาดูซิว่าความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ล่วงล่วงล่วง อ่ะ อย่างที่รู้กันเราจะไม่เก็บไพ่ที่ร่วงหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นให้เขาร่วงไป ไม่ได้มีผลนะคะ ใบเดียว เขาอาจจะไม่อยากอยู่ในการเดินทางเรื่องความรักของเรา เอ๊ะ มันเป็นไพ่อะไรนะ เมื่อกี้เราพยายามนึกก่อนนะ เดี๋ยวนะคิดก่อน ไม่เป็นไร เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเขาล่วงไปแสดงว่าเขาไม่อยากให้เราเลือกเขาเข้ามา เขาไม่อยากให้เรารับพลังงานนั้น แต่เราจำได้ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ แม่ หรือว่าไพ่ทางไกลจำไม่ได้นะ ถ้าอยู่เป็นรักทางไกลทุกอย่างอาจจะใกล้เข้ามาแล้วก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอนานเนาะ มาดูซิแต่ละคนก็จะมีเคล็ดลับในการอ่านไพ่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เราบอกนั่นแหละ เคล็ดลับของเราก็คือถ้าหล่นไปใบหนึ่งเราจะไม่เก็บ แต่ถ้าหล่นไป 3-4 ใบอะไรเงี้ยต้องเก็บ <laughs> มันเยอะไป มาความรักเป็นอย่างไรบ้าง โอเค แม่ The Star Reverse โอ้ยดูเหมือนว่าคู่กรณีของคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้หมดหวังแล้วก็เป็นได้ Knight of Swords Reverse นะคะ ไม่กล้าคุยกับพิจิกด้วยพิจิก คนราศีพิจิกดูผิวเผินดูเป็นคนดุนะ เพราะตาดุ คนพิจิกส่วนมากสายตาค่อนข้างลึกลับ เราก็เป็นตาดุด้วย แต่เราจะบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้คุยกับคุณนะคะพิจิก ตามติดชีวิตคุณเลย FC ว่างั้น <laughs> อ่ะ ตามส่องชีวิตอยู่จ้า โอ้ The Magician ระหว่างที่ตามส่องก็วางแผนแล้วว่า จะทำอย่างไรให้พิจิกมาทักทายหาเราก่อน เพราะเราไม่กล้าว่างั้น Six of Wands โอ้ ไม่ใช่ไม่กล้าหรอกค่ะ อีโก้แรงแรงเนี่ย กล้าอยู่แต่อีโก้แรง เอ๊ะ หรืออาจจะไม่กล้าด้วยก็ได้นะในบางคน ทั้งอีโก้ทั้งไม่กล้าทั้งสองอย่างรวมกัน เฮ้ย Five of Wands Reverse มีความขัดแย้งในหัว <laughs> ตัวเองสูงด้วย เดี๋ยวเราแอบขำก่อนที่คุณกับคนคนนี้จะห่างหายกันไปทะเลาะกันปะคะ พอดูแล้วเหมือนต่อปากต่อคำกันอะ Temperance Reverse คุณเอ๋ยเขาเป็นคนที่ ไม่มีความอดทนอะไรใด ๆ เลย ดูจากลักษณะแล้วเอาแต่ใจตัวเอง Nine of Swords เครียด คิดมาก คิดถึง คิดเยอะ แอบส่องว่างั้น Judgment Upright ใบสุดท้าย โอ้ย King of Wands โอเคดีลอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆ พิจิกเอ้ย และที่สำคัญอีโก้แรงมาก หัวดื้อไอความสัมพันธ์คุณมันไม่ไปหน้ามาหลังสักทีคุณรู้ไหมคะ เพราะอะไร เพราะคนคนนี้เล่นเกมกับความรู้สึกของคุณเยอะมาก แล้วก็เป็นคนอีโก้แรงที่สุดในโลกเลย เราขอบอก ดังนั้นนะคะ คนที่เข้ามาส่องราศีพิจิกเอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทได้เลย เพราะว่าพิจิกบางคนก็จะมีลักษณะนิสัยเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้เรายอมรับแบบแมนๆเลยนะว่าเรามีนิสัยเสียๆแบบนี้เช่นกันนะคะ มา <laughs> เข้าเรื่องของเราเลยอ่ะคู่กรณีของคุณนะคะ พลังงานนี้ก็คือ ตอนนี้เลยเขามีความรู้สึกว่า มันดูแลดูไร้ความหวังมากๆกับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ เพราะเขาเดาทางคุณไม่ออกเลยว่าคุณยังต้องการเขาหรือไม่ ว่าคุณยังต้องการที่จะสานต่อความสัมพันธ์อันนี้ไปเรื่อยๆไหม โอ้ เมื่อกี้ที่เราบอกน่าจะเป็นไพ่ Six of Swords ที่มันร่วงไป ดังนั้นเป็นไปได้มากว่าคนคนนี้พยายาม move on จากคุณแต่ move ไม่ไหว แล้วอีโก้แรงไม่อยากให้ไพ่ใบนั้นมันออกมา ก็เลยทำให้มันร่วงไปซะ แต่เราเอามาเปิดโปงตรงที่ว่าเหมือนเขาจะพยายาม move on จากคุณด้วยความที่อีโก้แรง ประมาณว่าโอเคพิจิก เธอไม่คุยกับฉันไม่ตามฉันก็ได้ ฉันก็เลิกคุยกับเธอแล้วฉันก็จะ move on แต่ว่าไม่สำเร็จและก็ไม่อยากให้ไพ่มันออกมา ก็เลยล่นไปซะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพิจิก ตอนนี้เลยเราจะบอกว่า บุคคลที่อีโก้แรงคนนี้หัวดื้อคนนี้เอาแต่ใจตัวเองและชอบเล่นเกมกับความรู้สึกของคนอื่นแบบนี้ เขา move on จากคุณไม่ได้ เขาค่อนข้างเครียดนะคะ เครียดมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นคนที่รออะไรไม่ไหวอยากได้อะไรก็จะต้องเอาตรงนั้นเลย และน่าจะมีคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกเสียดายมากๆที่เขาพูดหลุดปากออกไป แล้วทำให้สถานการณ์มันแย่อยู่แบบนี้ อาจจะประชดประชันคุณในรูปแบบที่ว่า โอเค ถ้ารอเขาไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องคุยก็ได้เลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็โอเค ได้เลย บ๊ายบาย ได้หมดนะคะ ตอนนี้คนคนนี้ส่องคุณหนักมาก แล้วก็พยายามคิดว่าจะทำอย่างไรวางแผนอะไรดี เพื่อที่จะให้คุณเป็นฝ่ายทักหาก่อน ไปดูซิมีอะไรเพิ่มมา อย่าทักนะคะ ให้เขาทักคุณ ไม่งั้นอีโก้สูงส่งแบบนี้ไม่มีทางได้ลงเอยกันสักทีนะคะ Seven of Pentacles โอเค ถ้าคุณไม่ทำเดี๋ยวเขาก็ทำเองเนี่ย เขาจะทุ่มเทความสัมพันธ์เพื่อความสัมพันธ์นี้อยู่ ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้มันผ่านไปแต่ดูทรงคุณก่อน ว่างั้น โอ้อะ Three of Swords มาทำไมดูซิ กลัวความเจ็บปวดมากๆด้วย เขาน่ะเป็นคนที่เอาจริงไหมอกหักไม่เท่าไหร่นะคะ เสียหน้าสำคัญกว่า <laughs> ยอมอกหักจากคุณ ดีกว่าเสียหน้าว่างั้นดีกว่าแบบมาลดตัวขอโทษง้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าคิดแบบนี้ปล่อยเข้าไปเลยนะคะ อ่ะ Four of Wands คุณคะย้อนแย้งมากคนคนนี้ กลัวเจ็บแต่ก็อยากได้คุณมาครอบครอง โอ้ยเหนื่อย <laughs> กลัวเจ็บแต่อยากได้คุณมาครอบครอง เพราะฉะนั้น พลังงานคนคนนี้นะคะ ถึงแม้จะโตมากแล้วเป็น The King เป็น King of Wands แล้วแต่ก็ยังดูเด็กอยู่ ยังไม่ค่อยโตทางความคิดสักเท่าไหร่ การงานอาจจะดีมากแต่ความคิดเรื่องส่วนตัวไม่ได้เรื่องเลย ดังนั้นอยู่ที่คุณนะว่าถ้าเขามาง้อคุณคุณจะโอเคไหมพอดูแล้วน่าจะง้อค่ะ น่าจะยอมลดอีโก้ตัวเองในที่สุด แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งเนาะ อ่ะมาเขาปล่อยคุณไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณเป็นสเปคเขาที่สุดแล้วพิจิก คนราศีพิจิกส่วนใหญ่มักมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวแบบลึกลับ ดังนั้นดึงดูดคนคนนี้มากๆค่ะ แล้วความที่คุณเป็นคนศักดิ์ศรีแรงจองหอง มันยิ่งเอาชนะเขาไปใหญ่ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลดอ่ะมาดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเนาะก่อนที่แบตเตอรี่กล้องเราจะหมด อ่ะเขาอยากได้คุณคืนค่ะ <laughs> อยากได้คุณคืน แล้วก็เราทั้งคู่เลยต้องการเวลาที่จะอยู่ห่างกันบ้าง เพราะจะต้องไปเคลียร์ปัญหาของกันและกัน จากนั้นค่อยกลับมาเจอกันใหม่ แล้วตัวเขาเองนะคะ เขาเสพติดบางสิ่งบางอย่าง คุณรู้ไหมอะไรที่เขาเสพติดทำให้เป็นอุปสรรคต่อการ take action เขามัวแต่ส่องคุณส่องส่องส่องแต่ไม่เริ่มต้นทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวสักที นั่นแหละมันเสียเวลา แอบดูว่าคุณทำอะไรอยู่ ในขณะที่เขาแค่ทักมาถามก็จบแล้ว ถูกไหมเอ่ย อ่ะเขาอยากเจอคุณอีกครั้งค่ะ คนคนนี้ไม่ปล่อยคุณไปนะคะพิจิกบอกก่อนเลย ยากที่จะปล่อย เขาบอกว่าที่เขาวิ่งหนีความสัมพันธ์นี้มันเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์มันรุนแรงมากเลย พลังงานมันแรงมาก มันเกิดความรู้สึก ดึงดูดที่แรง จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องวิ่งหนีไปก่อน เพราะมันเยอะ ไม่ว่ากัน เราก็เคยเจออะไรที่มันแรงๆแบบนี้เราก็ไปตั้งหลักก่อนเหมือนกัน ดังนั้นไม่ว่ากันเนาะ โอเคพี่จิกเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะเกินไปแล้วแบตเตอรี่กล้องเราก็จะหมดแล้ว เราจะต้องไปพ่นยาแก้หอบแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักกับคนที่อีโก้แรงคนนี้นะคะ หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะลอง ลดอีโก้ลง แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นเนาะรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ พี่จิก แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย